สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่เพจสีนุ่นสาวภูไท มื้อนี้อีหล่าพาทุกคนย่างไปเก็บมะนาวอีกแล้วนะคะ มื้อนี้มาเข้าเป็นชาวสวนท่านหนึ่งนะคะทุกคน แต่ว่าใส่ขาสั้นมาแบบนี้ อีแม่ด่านะคะ เทื่อก่อนก็คือถืกยางมะม่วงไปนะคะ ถืกปอยไปแล้ว แล้วมื้อนี้เฮาก็ใส่ขาสั้นมารอยุงอีกแล้วค่ะ ไป เดี๋ยวเฮาไปเก็บมะนาวกัน อีแม่ไปฮอดแล้วนะคะทุกคน ไปกันค่ะ ส่วนพี่จอยก็กำลังตามมา <coughs> ถ้าจะกินขนม รู้สึกว่ายังคาคออยู่เลย จีดุย ไหนอะ จีดุย ดุยขาวก็มาด้วยกันนะคะ ดุย โหน ไปค่ะ คุณแม่เก็บรอแล้วนะคะทุกคน ไวมาก ไหนแม่ โอ้โห ลูกใหญ่มาก ทุกคน นี่ อันนี้ก็มะนาว ตรงนี้ก็มะนาวค่ะ เทื่อก่อนภาพมันบ่ค่อยชัด เดี๋ยวอีหล่าให้เบิ่งไกลๆนะคะทุกคน บ่รู้ว่าช่วงนี้เฟซบุ๊กเป็นหยังนะคะ จะมีแบบความเบลอนะคะ เฮาลงรูปไป นี่ บ่แม่น เฮาลงคลิปไป เบลอเลยนะคะ ทั้งๆที่ถ่ายชัดอยู่นะคะ พี่ FC ให้มื้อนี้ให้เบิ่งไกลๆ หาแต่ได้หน่วยหนึ่ง พี่จอยมาแล้วจ้า สาวสก๊อตแดงนะคะ ในวันนี้
เนาะ
มะม่วงนะคะทุกคนยังได้อยู่ แต่เฮาต้องเอาไม้มา จอย
เอาตัวต่ำๆ บ่
มาเก็บมะนาวแต่เล็งมะม่วงอีกแล้ว <laughs> สอง
ชมพู่เฮาเป็นจักหน่วยวะ
เฮาเล็งแบบ
มีชมพู่ได้เหรอ เป็นแม่อยู่บ่ปีนี้ มีมะไฟ มะเฟือง มะเฟือง มะไฟ ชมพู่
โอ้ มีชมพู่แล้วนะคะทุกคน มีสี่ห้าหน่วยแล้วค่ะ จบนะคะ มีห้อยอยู่หั้นอยู่ ได้ไหม น่าจะได้อยู่
ได้
ไอ้บ่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาก็ได้ ไปเอาเก็บมะนาวก่อนไหม
โอ้
มาเก็บมะนาวแต่เก็บอย่างอื่นก่อนอีกแล้วนะคะวันนี้ ตอนนี้เราเก็บมะนาวไปได้เต็มตะกร้าแล้ว อีแม่เก็บนะคะ <laughs> แล้วก็สิไปเอามะม่วง เก็บมะนาวแล้วเดี๋ยวเราจะย่างๆเลาะๆไปเอามะม่วงนะคะทุกคน ก็คือมาเก็บมะม่วง เออ มาเก็บมะนาวแบบใดได้มะม่วง <laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ทุกคน เดี๋ยวจะเอาสองสามหน่วยนี้ใกล้ๆก่อนนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวจะเอาไม้มาต่อยเอา ก็เลยจะ อ้าว อยู่ยอดพุ้น นึกว่าอยู่ยอดพี้
จับยอดไว้ เออ นั่นล่ะ
ว้าย มดนะคะทุกคน เกือบ เดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้ก่อน
ทิ้งลงก่อน เออ
ฟ้ากับฮ้อง นี่ สามหน่วย หมดแล้ว ว้าย ปล่อยน้องไปนะคะ ก็คือมดตกใส่หัว วันนี้เดี๋ยวจังสีมาเอาไม้มาต่อยนะคะทุกคนเนาะ
สามหน่วยแล้วจ้า
ค่ะ มันมีหน่วยสุกพร้อม นี่มันหล่นนะคะ ได้ประมาณนี้แล้ว มื้อนี้ก็คือพาทุกคนเนาะมาเก็บมะนาว แต่ว่าอีแม่เก็บหลายสุด <laughs> เต็มแล้ว เก็บมะนาวแล้วก็ได้หมากส้มผู้พร้อม เดี๋ยวจะเอ็ดคลิปมาเก็บหมากส้มผู้อยู่ค่ะทุกคน ให้ทุกคนหาติดตามเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้อีหล่าจะขอตัวเพียงส่ำนี้แล้ว เดี๋ยวจะไปหาไม้มาต่อยเอามะม่วงนะคะ จะใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ต่อไปนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย